เศรษฐกิจปีนี้เผาจริงนะครับ ปีหน้าฝังกลบนะครับ หมายถึงว่าปีนี้ปี 2568 นะครับ ปีหน้าปี 2569 นะครับผมอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมสวัสดีครับพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะชาแนลนะครับ พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เชื่อว่ามันจะกระทบกับหลายๆ คนนะครับบ่ว่าสิเป็นตัวผมหรือว่า ทุกๆคนนะครับที่รับชมรับฟังช่องของเคนตะชาแนลนะครับผมเขาบอกว่านะครับจากนักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์แล้วก็ธนาคารนะครับ เขาบอกว่าปีนี้นะครับ GDP โตประมาณ 2.2%ปีหน้านะครับเขาคาดการไว้ว่าโตไม่เกิน 1.6%นะครับ อันนี้เป็นธนาคารและนักวิเคราะห์เขาคาดคะเนมานะครับผมดังนั้นนะครับจาก 2.2 ปีนี้ 2.2 ปีหน้า 1.6 คิดเบิ้งนะครับขนาดว่า 1.2 นะครับ GDP 1 2.2 ยังขนาดนี้นะครับถ้า 1.6 จะขนาดไหนนะครับดังนั้นนะครับการเฮ็ด ดังนั้นการที่เฮาสิอยากอยู่รอดภายใต้เศรษฐกิจต้องบอกว่าจังซั่นเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิไปแก้ไขหยังได้หลายพ่อแม่พี่น้องนอกจากว่าเฮาต้องเอาตัวรอดเนาะ ดังนั้นวิธีการเอาตัวรอดนะครับที่ดีที่สุดผมคิดว่าการเฮ็ดการเกษตรผสมผสานนี่มันสิซอยได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจังไดนะครับผม อย่างน้อยๆก็คือเฮามีอยู่มีกินนะครับ ตอนนี้นะครับคนที่กำลังทำอยู่นะครับก็ให้สานต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือคนที่ยังไม่ทำนะครับก็ให้เริ่มลงมือเฮ็ดเขาบอกว่าเศรษฐกิจมันสิสามารถเงยคอได้นะครับหมายถึงกราฟนะครับกราฟมันจะเงย หัวขึ้นนี่ประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าปีต่อปีได้บัดนี้นะครับผมอันนี้ยังเป็นการที่แบบว่าคาดเดาคาดคะเนอยู่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเฮ็ดให้ วิกฤตเศรษฐกิจนี่ มันยาวนะครับ หมายถึงว่ามันหลายปีขึ้นกว่านี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีตามที่เขาคาดคะเนไว้นี่มันดีขึ้นนี่มันก็ดีพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นล่ะนะครับผม2-3 ปีนี่การที่เฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเอาไว้อยู่ไว้กิน ถึงแม้ว่าจะไม่รวยก็ตามนะครับ มันก็สิซอยลดนะครับ ช่วยลดรายจ่ายภายในครอบครัวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดีบ่ดีประมาณ 60%พุ่นละ พ่อแม่พี่น้องในการที่เฮาสิลดค่าใช้จ่ายในการอยู่การกินภายในครอบครัวของเฮาบ่ว่าคนครอบครัวหนึ่งๆนี่ มีประมาณ 3 คนขึ้นเนาะเอาเฉลี่ยแล้วประมาณ 3 คนเนาะพ่อแม่ลูกบัดนี้บ่แม่นแค่นี้นะครับผมมีปู่ย่าตายายด้วยเอาง่ายๆนะครับ ประมาณ5คนครอบครัวหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นครอบครัวใหญ่แน่นะครับ อันนี้ก็คือมีส่วนนะครับในการที่สิเฮ็ดให้ เราสามารถลดรายจ่ายภายในครอบครัวได้ โดยเฉพาะคนที่เฮ็ดการเกษตรนะครับบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเรามี เกษตรผสมผสานนะครับไว้ในพื้นที่ของเฮานะครับมันก็สิซอยเฮ็ดให้เฮาสามารถอยู่รอดได้ภายใต้เศรษฐกิจนะครับภายใต้วิกฤตนะครับของเศรษฐกิจ แบบนี้ได้นะครับผมดังนั้นนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจนี่ มันเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างพ่อแม่พี่น้องมันเกิดจากหลาย ๆ อย่างคือกันนะครับบ่ว่าหนึ่ง การส่งออกของเฮามันบ่ค่อยดีเนาะเนื่องจากว่ามันมี กำแพงภาษีนะครับจากสหรัฐเห็นบ่นะครับกำแพงภาษีเรื่องของกำแพงภาษีจากสหรัฐก็มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่า กำแพงภาษีจากประเทศต่างๆนะครับหรือว่าการส่งออกบ่ดีเนื่องจากว่า ค่าเงินบาทที่แข็งตัวขึ้นที่แข็งขึ้นนะเหตุผลให้ว่าคนที่เขามาซื้อต่างชาติที่มาซื้อของจากเฮานี่มันก็ซื้อแพงขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับเฮาอยู่แต่หมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้ว ส่งออกนี่มันสิเกี่ยวกับต่างชาตินะครับมาซื้อของจากเฮามันซื้อแพงนะครับเขาก็ซื้อน้อยลงเนาะมันก็ส่งออกบ่ดีเขาเอิ้นว่าจั่งซั้นนะครับผมอีกอย่างหนึ่งปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวมันหยุดชะงักพ่อแม่พี่น้องสิเห็นว่านะครับการท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นต่างชาติมาเที่ยว ประเทศเฮานะครับหรือว่าเราเที่ยวประเทศเราเองจังซี่เนาะมันก็บ่มีเงินสิเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าเงินมันหายากนะครับผมเงินมันหายากมากนะครับดังนั้นการที่สิเฮาสิเที่ยวคือเศรษฐกิจดีนี่มันเป็นไปได้ยากคือกันนะครับตัวนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เฮ็ดให้เศรษฐกิจของเฮามันขับเคลื่อนไปบ่ได้GDP มันถ้าสมมุติว่ามันโตบ่เกิน 1.6 เนาะครับอาจสิเป็น 1 1.2 1.3 1.4 ก็ได้เฮาก็คาดคะเนไว้ประมาณนี้เขาที่นักวิเคราะห์เขาคาดคะเนไว้ว่ามันโตไม่เกิน 1.6% เขาว่าปีหน้าเนาะดังนั้นมันก็คือว่าเศรษฐกิจปีนี้มันก็ต้องมันปีนี้มันก็เผาแล้วในเศรษฐกิจเฮาเนาะคือเศรษฐกิจมันบ่ดีนะครับปีหน้านี่ซ้ำฝังกลบถ้าบอกว่ามันลดลงปีนี้GDP 2.2 นะครับปีหน้า 1.6 นี่ประมาณนะครับผมโอ้ยนะครับสิขนาดใดดังนั้นเฮาก็ต้องตั้งมือนะครับ ตั้งมือรับต้องตั้งรับต้องมาจังซั่นนะครับต้องตั้งรับกับ วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้พ่อแม่พี่น้องทางที่ดีคือผมว่าเนี่ยล่ะเฮ็ดเกษตรผสมผสานไว้สำหรับพวกเฮาเนาะเพราะว่าหยังถ้าเรามีอยู่มีกินมีใช้นี่มันก็สิสามารถอยู่รอดได้ในสังคมนี้ได้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เฮาอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้หลายเพราะว่า เฮามื้อนึงนี่เฮากิน3มื้อเนาะ1วันนี่เรากิน3มื้อเช้าเที่ยงเย็นนะครับผมดังนั้นการที่เฮารายได้เฮามันลดลงนะครับแต่รายจ่ายมันเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นนี่ มันก็เป็นผลเสียต่อเฮานะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าหยังนะครับเพราะว่าเฮาหาเงินบ่ได้คือเก่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนนะครับมีเงินอยู่แต่ว่าไม่อยากจะใช้จ่ายนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีเขาก็ย้านวิกฤตคือกันนะครับอันนี้ก็คือข้อหนึ่งเฮ็ดให้เศรษฐกิจมันบ่ดีพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นนะครับการที่เฮาหนึ่งนะครับเฮามี พอเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วเฮาสามารถที่สินำไปขายได้นี่ก็เป็นการต่อยอดเรื่องของเกษตรผสมผสานได้ สามารถสร้างรายได้ให้เราเพิ่มได้จากงานประจำหรือว่างานที่เฮาเฮ็ดอยู่ตามความถนัดเขาเอิ้นว่าอาชีพที่ 2 อาชีพที่ 3 นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่สิต่อยอดให้เฮาได้ถ้านะครับถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องสมมุติว่าช่วงประมาณ 2-3 ปีคือเขาว่านี่เศรษฐกิจมันบ่ดีแม่นบ่ พอเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานไปปีที่ 3 นี่เราเริ่มจะเก็บผลผลิตได้เต็มที่ปีที่ 3 ถึงปีที่ 5 นี่เริ่มเก็บ เริ่มมีผลผลิตจากการเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วนี่เราก็สามารถต่อยอดได้อย่าง รวดเร็วเนาะบ่ต้องรอเวลานะครับผมดังนั้นช่วงนี้นะครับไผที่คือผมว่านั่นล่ะไผที่เฮ็ดอยู่ก็ให้สานต่อให้มันดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไผที่ยังบ่เฮ็ดก็เริ่มลงมือเฮ็ด ก็ยังทันได้สายนะครับผมตัวนี้ก็สิเป็นตัวที่สามารถซอยเฮาได้นะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมว่าระบบเทคโนโลยีนะครับระบบ AI ต่างๆ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้ชีวิตประจำวันของเฮาหลายหลายที่สุดเลยนะครับท่อๆเดียวกับปัจจัย4เลยพ่อแม่พี่น้องขาดบ่ได้เนาะอย่างโทรศัพท์นี่ขาดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องดังนั้นระบบ AI นี่เข้ามามีส่วนหลายกับเรื่องของแรงงาน เรื่องของการจ้างแรงงานมันก็สิลดลงอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องในอนาคตนะครับดังนั้นเฮาต้อง ตั้งรับให้ดีพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผู้ที่จะอยู่รอดได้ทุกวันนี้นะครับผมก็ต้องสามารถปรับเปลี่ยนนะครับปรับโตให้ทันต่อสถานการณ์วันต่อวันนะครับเดือนต่อเดือนปีต่อปีต้องปรับตลอดได้พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าคือแต่ก่อนนะครับผมต้องเบิ่งว่าโอ้ยยุคนี้ต้องปรับอย่างนั้นอย่างนี้บ่แม่นทุกมื้อนี้คือปรับวันต่อวันเลยเบิ่งตามสถานการณ์จริงพ่อแม่พี่น้องบอกบ่ได้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือว่าเฮายังกินทุกมื้ออยู่นะครับยังกินทุกวันนะครับเช้ามากก็กินแลงมาเที่ยงมาก็กินนะครับแลงมาก็กินนะครับหลายๆคนก็คือกันกับเฮากันใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เนาะดังนั้นนะครับการกินของเฮานี่ถึงสำคัญแหล่งอาหารเราก็สำคัญผมถึงบอกว่าการเฮ็ดเกษตรผสมผสานไว้เพื่อที่เฮาสิเอาไว้อยู่ไว้กินในอนาคตนี่มันดีนะครับต่อให้ว่า ไม่มีเราแล้วนะครับลูกหลานก็สามารถมาสานต่อจากเฮาได้แบบต่อยอดได้เลยนะครับโดยที่บ่ต้องมาลำบากแบบเฮาตอนเริ่มแรกพ่อแม่พี่น้องนี่คือข้อดีในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับต่อให้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจมันสิเป็นแบบใดเฮามีอยู่มีกินเราก็ยังสามารถที่จะแบบว่าพยุงตัวได้ในช่วงนั้นได้นะครับเนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใด ที่ ยังทันได้เฮ็ดหรือว่าเฮ็ดแล้วก็ให้คือผมว่านั่นล่ะนะครับผมสานต่อแล้วก็เริ่มทำนะครับผมเพราะว่าหยังนะครับเศรษฐกิจปีนี้นะ มันสิฝืดเคืองพ่อแม่พี่น้องมันจะฝืดเคืองนะครับฝืดเคืองหลายๆด้านนะครับเพราะว่าอย่าคิดว่านะครับโลกภายนอกไม่กระทบกับเราเนาะ ทั้งโลกนี่ ทุกวันนี้มันเชื่อมถึงกันพ่อแม่พี่น้องเพราะมันเชื่อมถึงกันแล้วนะครับผลกระทบมันก็เกิดกระทบในวงกว้างเนาะเพราะว่าอย่างการค้าการขายระหว่างประเทศก็มีตลอดนะครับผมการภัยพิบัติทางสงครามนะครับอันนึงนะครับผมกำแพงภาษีคือผมว่าการส่งออกนะครับผมการท่องเที่ยวนะครับแต่ก่อนประเทศไทย มีปัจจัยหลักคือการท่องเที่ยวเป็นหลักเนาะตอนนี้การท่องเที่ยวมันก็เริ่มหยุดชะงักลงเด้พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นเรื่องจากภัยธรรมชาตินะครับ มามีผลกระทบต่อเฮานะครับ เรื่องของ หลายๆอย่างนะครับ มันก็ก่อให้เกิด ปัญหานะครับผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของเฮานะครับดังนั้นนะครับ ต่อให้ว่าปีนี้มันสิเผาอีหลีนะครับปีหน้ามันสิฝังกลบจังไดนะครับเฮาก็ต้องอยู่รอดพ่อแม่พี่น้องอยู่รอดได้ด้วยการที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีการมีโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนโดยการที่เฮาก็เอาที่เฮามีส่ำนี้ละไผสิมีไร่หนึ่งสองไร่หนึ่งงานสองงานก็สร้างนะครับ ทำนะครับลงมือทำนะครับผมเพื่อให้มันเกิดโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนเรื่องของแหล่งอาหารเป็นหลักพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมว่า ทุกมื้อนี้นะครับต่างชาติเขาก็ ยังมามีส่วนร่วมแข่งแย่งนะครับแข่งแย่ง ทรัพยากรธรรมชาตินะครับบ่ว่าสิเป็นแร่ธาตุพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นอาหารนะครับผมอยากแย่งอันนี้แต่ก่อนแย่งน้ำมันแม่นบ่ บัดนี้มาแย่งเรื่องของแร่ธาตุแย่งเรื่องของอาหารแหล่งอาหารประเทศใดมันสมบูรณ์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินี่มันสิเป็นผลดีเลยเพราะว่ามันก็เปรียบเสมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของประเทศนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสังเกตนะครับผมบ่แม่นว่าต่างประเทศนี่เขาสิสบายอย่างเดียวนะครับก็ยังมีคนที่แบบว่าอดๆอยากๆอยู่ต่อให้เป็นประเทศที่เจริญแล้วก็สร้างนะครับที่อยู่ที่พักก็ยังบ่มีนอนตามข้างถนนก็มีพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นมีแต่ข้อดีนะครับผมการที่เฮาไปอยู่ต่างประเทศนี่อย่าว่ามันสุขสบายอย่างเดียวนะครับดังนั้นนะครับมันก็มีคือกันกับประเทศไทยเฮานี่ล่ะเนาะดังนั้นเฮาอยู่ประเทศไทยเฮาดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮามีที่บ้านพักต่อให้บ้านบ่หลังใหญ่ก็สร้างนะครับเป็นที่อยู่ที่อาศัยนะครับผมของเฮานะครับแล้วก็มีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองแล้วก็มีอากาศที่ดีนะครับตามบ้านนอกคือผมอยู่นี่ตามชนบทคือผมอยู่นี่นะครับผม แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหลังจากนั้นเฮาค่อยไปต่อยอดนะครับต่อยอดตามวิชาชีพที่เราถนัดพ่อแม่พี่น้องมันก็สามารถหาเงินได้คือกันนะครับฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่ ทำเกษตรอยู่นะครับเตรียมรับด้วยการที่เฮาก็สานต่อสิ่งที่เฮาทำนะครับผม